หม้อกำลังเดือดพล่านเลย เอาอะไรลงก่อนดี
แห้งแล้ว
ย่างชีสก่อน เอาชีสก่อน ชีสย่าง คุณชายชอบย่างชีส อึ๊บ ตามด้วย ตรงนี้ ร่องนี้กั้นไว้ด้วยเห็ด
ดูยากระบุง
โอ้ เดี๋ยวไปเอาเนย
ถูกไหม
เดี๋ยวไปเอาเนยมาใส่ คุณนายเดินไปเอาเนยหน่อยดิในตู้เย็นนั้นน่ะ
ตู้เย็นใหญ่
นะคะ ลงมือกันเลยนะคะ อันนี้คุณนายกระถินซื้อมา อยู่ที่นี่เป็นคุณนายทั้งนั้นนะคะ
มันจะยากกระยุงมันดับ ว้าย ยุง
ดับแล้วก็ใส่ใหม่ อ๋อ ตับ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 มาแล้วค่ะ ตับตับมาแล้ว
นี่ ใส่นี่เหรอพี่เลย
นี่นะ
ออกไหม
เหมือนกับมันมือสิคะคุณนาย
จะเอามือมา
ช้อนก็ได้นี่ ไม่ต้องมาก พอแล้วค่ะ
สอง
อ้าว มาเลย อ้าว ลงน้ำจิ้มไม่ได้นะจ๊ะ ขอร้อง
วางไว้ก่อนนะไม่ได้ทิ้งนะ
อ้าว ลงมือเลยค่ะ
เอา
ลงมือกันเลยค่ะ
ไหนพี่เอาแพ็คกันไปไหนก็คือ
นะ
แพ็คในคนเดียว
อยู่ข้างใต้ โอ้โห พับเดียวค่ะ พับเดียวนี่ เห็นไหม อันนี้ก็เริ่ม เอานี้ด้วยไหม โอ้ ดีงาม ตับ
ดีงามจับใจ
มีปลาหมึก เอาปลาหมึกด้วย เอา ยักษ์ทั้งนั้น อ่ะ เอาบุญไปนะคะ รับบุญไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เลี้ยงกายสังขารนี้นะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆกิน ค่อยๆย่างไป อ้าว ไฟลาซะละ ไม่พอใช่ไหมคะ เพิ่มอีก ใช่ไหม อ๋อ อือฮะ อันนี้เราเอา อันนี้ เครื่อง อันนี้ เอาคุณนายมาจับอันนี้สิ ค่อยๆย่างไปนะ ผักก็มีเยอะ หนึ่งกระบะไม่พอ มาตรงนี้อีกหนึ่งกะละมัง นำเสนอหอมที่ปลูกด้วยตัวเอง ดีงามมาก ปลูกได้แต่หอมนี่แหละ และที่ขาดไม่ได้เลย คือน้ำจิ้มรสเด็ด
จับอะไรพี่มากิน
เด็ดจริงเด็ดจัง
พี่จับอะไร
ยกถาดมาครับ มา
อ๋อ
เราจะลงหม้อกัน ว่า ไม่ต้องทำทีละเยอะค่อยๆกินเดี๋ยวมันอิ่มก่อน ราตรีนี้อีกยาวนาน เพราะว่า พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะคะ ไม่ต้องหลับต้องนอน คาราโอเกะก็รออยู่ตอนนั้น <laughs> สุด
ดีเจพร้อม
ดีเจพร้อม เจดีมีเรียบร้อย อ่ะพอก่อนค่ะ อ้าว มาถึงตรงนี้ก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งกลับได้แล้ว
อ๋อชีสไม่ต้องใส่อันนี้เหรอพี่
ไม่ครับ เอานี้เลย อันนั้นเอารองไว้แต่มันจะน้ำไหลลง
อ๋อ โอเค
อ้าว เชิญชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันสิคุณนาย
เปิดโค้กค่ะมาค่ะมาค่ะ
เอาคุณเขาจะเปิดโค้กแล้วนะคะ
หนูมาโยฮาโน คุณโจ จั่ว
ซอมบี้มา อ้าว ดูสิ โห สุดยอดอ่ะ กุ๊กไม่มีใบประกาศนะคะ
ไม่มีใบประกาศ
กุ๊กที่ไม่มีใบประกาศ โอ้ย สีสันน่าเจี๊ยะ ขาดขึ้นช่ายเนาะ สุดยอด
เดี๋ยวก็ลงมาเองมั้ง เป็นรับตั้งแต่ในบ้าน
อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ อันนี้คือชีสย่าง โอ้ เป็นควัน สุดยอด เดี๋ยวมันแห้งเองไม่ต้องขูดมันหรอก เดี๋ยวมันก็เริ่มนั่นเอง ว้าว สุดยอดค่ะ ต้องปิด แขกรับเชิญหน่อยนะคะ แขกไม่ได้รับเชิญเยอะ หน้าร้อนที่นี่ยุงเยอะ แต่ปกติแล้วนะ ที่ชอบประเทศนี้ที่สุดคือไม่มียุง แต่หน้าร้อนนี่ โอ้โห แม่เจ้า คนหนึ่งใส่สีแดงนะคะ คนหนึ่งใส่สีม่วงนะคะ ดูซิมีสตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็ข้าวโพด 4 ยูโร 4 32 ร้อยกว่าบาท มาค่ะ เดี๋ยวถวายอาหารแล้วก็จะได้ทานกันได้เนาะ มาค่ะ คลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานแล้ว เดี๋ยวเอามาตัดเป็นชุด2รอบ2นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยายีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาตามเทศกาลพระอาทิตย์เที่ยงคืนกันต่อในเทปคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ